คุณกับเขานะคิดมากด้วยกันทั้งคู่เลย ต้องบอกว่า ต่างฝ่ายต่างคิดมาก ก็เนี่ยมันไม่มีคน ที่จะยอมลดลาวาศอกหรือลดความคิดมากลงไปเลยนะคุณก็คิดมากเขาก็คิดมากคิดมากด้วยกันทั้งคู่เลยนะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบต่างฝ่ายต่างกังวล คิดมากด้วยกันทั้งคู่นะ เลยนิ่งด้วยกันทั้งคู่ กังวลใจด้วยกันทั้งคู่ ระวังด้วยกันทั้งคู่ระแวงด้วยกันทั้งคู่กังวลใจด้วยกันทั้งคู่ มันก็เลยเงียบแบบนี้ไงเนาะ แต่ถ้าถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหมเขาอยากคุยกับคุณค่ะ คุณก็อยากคุยกับเขาเขาก็อยากคุยกับคุณมันต่างฝ่ายต่างอยากคุยด้วยกันทั้งคู่อ่ะต่างฝ่ายต่างส่องกันไปส่องกันมามันไม่มีคนเริ่ม มันก็เลยนิ่งเงียบอยู่แบบนี้เขาอยากคุยกับคุณนะคุณก็อยากคุยกับเขาทีนี้พอไม่มีใครเริ่มก็พอดีกันมันก็ต่างฝ่ายต่างเงียบกันไปอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากคุยกัน คนละครึ่งทาง หรือยอมกันได้ไหมคือถ้ามันไม่มีฝ่ายยอมไม่มีฝ่ายที่จะเริ่มคุยอ่ะมันก็จะไม่ได้คุยได้เคลียร์เด้อ คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยอยากคุยด้วยกันทั้งคู่อยากเคลียร์ด้วยกันทั้งคู่ ยังรักกันอยู่ทั้งคู่ คิดมากด้วยกันทั้งคู่อีกต่างหาก กังวลใจด้วยกันทั้งคู่ ไม่สบายใจด้วยกันทั้งคู่ คิดเยอะด้วยกันทั้งคู่ ไม่อยากยอมแพ้ทั้งคู่ แต่ก็ไม่ยอมทำอะไรทั้งคู่โอ้โห หนู คุณคะคุณขาความสัมพันธ์ของคุณสองคนที่นิ่งเงียบเนี่ยถามว่าอยากคุยเขาอยากคุยกับคุณไหมเขาอยากคุยกับคุณ แต่เขาก็กลัวคุณคิดมากกลัวคุณไม่รู้เป็นยังไงกลัวว่าคุยแล้วจะดีไหมก็กลัวต่างฝ่ายต่างกลัวไม่มีคนกล้า ความสัมพันธ์มันก็เลยไม่เดินหน้าสักที เพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้ต่างฝ่ายต่างนิ่งถามว่าเขาอยากคุยกับคุณไหมจริงๆแล้วอยากคุยจ้ะนะ อยากคุยอยากสื่อสารอยากเคลียร์แต่กลัว ไม่แน่ใจ คิดมาก กังวลใจไม่สบายใจ แล้วคุณก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน เหมือนกันมากเกินไปแล้วนะ ถ้าไม่มีใครยอมคุยก่อนถ้าไม่มีใครกล้าหาญ ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มันก็จะบานปลายมันก็จะคิดมากกันไปอย่างนี้แหละไม่ได้ถูกแก้ไขเพราะฉะนั้น ถ้าเขายังไม่กล้า เรากล้าได้ไหม เราแก้ไขก็ไม่ได้เราแก้ตัวเองก่อนได้ไหม เนาะความสัมพันธ์มันจะได้ถูกแก้ไข นะว่าจะเอายังไงเราจะไปยังไงกันต่อเราจะเอายังไงกันดีนะ เพราะถ้าเกิดเขาไม่กล้าเราก็ไม่กล้า ความสัมพันธ์มันก็ เป็นแบบเนี้ยมันก็ ไม่มีความชัดเจนมันก็คลุมเครือกันไปอย่างนี้ เนาะ แต่ถามว่าลึกๆเขาอยากคุยกับคุณไหมอยากคุย เหมือนกันอยากสื่อสารเหมือนกันแต่ไม่กล้ากลัวคิดมากฟุ้งซ่าน คิดไปเอง ด้วยกันทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ความรู้สึกของคุณอยากจะเคลียร์ให้มันชัดเจน บางครั้งบางทีเราไปแก้ไขอะไรเขาไม่ได้เนาะเราลุยเองก่อนดีไหม พูดคุยเลยสื่อสารเลยทำให้เต็มที่ในมุมของเราก่อนนะ ส่วนในตัวเขาก็ให้เขาไปตัดสินใจเองแต่เราอาจจะต้องถ้ามันไม่มีใครกล้า มันก็จะคลุมเครืออยู่แบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเคลียร์ให้มันชัดเจน เราก็อาจจะต้องริเริ่มในการเป็นผู้กล้าหรือเป็นผู้ยอม ที่จะสื่อสารก่อนความสัมพันธ์มันจะได้คืบหน้าเนาะ ใครแล้วนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณหรือแชร์คลิปนี้ออกไปจะแท็กเขาเลยก็ได้เรียกมาเคลียร์กันนะมันจะได้ชัดเจนเนาะโอเคนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต่างฝ่ายต่างยังรักกันอยู่แค่รอคนใจกล้าเนี่ยคุณสองคนใครจะกล้าก่อนกันใครจะยอมก่อนกันมาพูดคุยกันมาสื่อสารกันความสัมพันธ์มันจะได้ชัดเจน มันจะได้เคลียร์กันจะได้เคลียร์ใจกันความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นเนาะ